พามาชมสวนทุเรียนนะคะ เยอะมากเลยเขาปลูกเป็นแถวเลยค่ะ อืม อันนี้อยู่ที่อำเภอพนมดงรักนะคะ ปลูกเป็นหลายไร่เลย ทำหน้า <laughs> ต้นเตี้ยๆค่ะ แต่มีลูก อุ้ยสะอ่อนมาก อืม